คนเราทั้งหลายที่เกิดมานั่งอยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนชาติหน้ามีบุญนี้จะให้ผลบาปนี้จะให้ผลบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อถ้าคนที่ยังไม่เชื่อนี้อันตรายหน่อย
นั่นขอให้ท่านจำไว้ว่ามันมีจริงๆนะชาติก่อนมันมีชาติหน้ามันมีอย่าไปหลงไหลชีวิตเราก็เหมือนกันไหลผ่านมามาก ทั้งความดีความชั่วที่เกิดมามันให้ผลนะพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสัพพังนาลานังสัพพลังโสจินนังนะกัปปุนาอะกิญญนะโมคมัตถิขึ้นชื่อว่ากรรมที่บุคคลได้กระทำดีก็ตามชั่วก็ตามกรรมนั้นจะเป็นโมฆะไม่มีจะให้ผลจะเล่าให้ฟังสักหน่อยเล่ากรรมอดีตของคนคนหนึ่งให้ฟังถ้าจำชาติได้เพียงชาติเดียวนี่ยังไม่พอยังจะมีความเข้าใจผิดอยู่บางคนทำชั่วมาชาติก่อนชาตินี้ดีดีมีเรื่องเล่าไว้ในพระไตรปิฎกผู้หญิงคนหนึ่งถูกถ่วงน้ำเป็นหญิงสวยหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เธอเป็นคนงามมากพูดจาไพเราะไพเราะเธอมีผัวเป็นเจ้าของเรือเป็นนายเรือจากเมืองท่าสุปารกะท่าทะเลเดินทางมาที่เมืองปัตตนปาตรีบุตรเมืองปากน้ำในตอนเหนือของอินเดียเดี๋ยวนี้สมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนมายุอยู่เธอเป็นผู้บริหารบริการในเรือกับคนโดยสารผัวของเธอเป็นคนขับเรือเป็นเจ้าของเรือเธอเป็นคนสวยมากพูดจาไพเราะมากบริการดีดีคนในเรือพากันรักนางมาก รักนางพูดภาษาบ้านเราเรียกว่าอ่อนซ่อน ภาษาบาลีเรียกว่าภาวะนิโย ภาวะที่น่าเจริญใจตรงกับภาษาลาวะเป็นตาอ่อนซอน แล้ว นางนั้นทัศนิโยปาสาธิโกเป็นคนที่น่าเลื่อมใสเป็นคนที่น่าดูน่าชมเป็นคนสวยคนงาม เป็นคนมีกิริยามารยาทนุ่มนวลเป็นคนน่ารัก ทัศนิโยน่าทัศนาน่ามองน่าชม ปาสาธิโกน่าเลื่อมใสคนโดยสารเรือเป็น 1,000 คน นางถามหิวไหมปวดหัวไหมเมาคลื่นไหมเอายามาให้หิวน้ำมันเป็นคนบริการดีพูดจาไพเราะส่วนผัวก็ขับเรือไปพอเรือเดินไปถึงกลางมหาสมุทร เรือลำนั้นหยุดกึกไปไม่ได้ ทำอย่างไรก็ไปไม่ได้ นายช่างเจ้าของเรือผู้เป็นผัวเป็นสามีพยายามแก้อย่างไรก็ไม่ไป เรือใบนะไม่ใช่เรือยนต์ใบก็ดีไม่มีอะไรเสียแต่มันไม่ไป ในทะเลทำท่าจะมีคลื่นแรงขึ้น คนในทะเลทั้งหมดตกใจคิดว่าจะถูกคลื่นในทะเลกระหน่ำจมตายกันในทะเลนี้แหละเป็นเหยื่อของจระเข้ของปลา ทีนี้ประเพณีอินเดียเขามีวิธีหนึ่งเขาบอกว่าในเรือของเรานี้น่าจะมีคนกาลกินีคนอัปรีคนจังไรอยู่เรือจึงไปไม่ได้ถ้าฉะนั้นเรามาจับฉลากกาลกินีกันเพื่อจะเอาชีวิตคนตั้ง 1,000 นี้ให้รอดพ้นจับฉลากกาลกินีก็เอากระดาษมาเขียนมี 1,000 ใบ ทั้งเจ้าของเรือ และนางผู้เป็นภรรยาเจ้าของเรือและคนโดยสารทั้งหมดรวมแล้ว 1,000 เขียน 1,000 ใบเอาเขียนใบเดียวว่ากาลกินีนอกจากนั้นไม่ต้องเขียนแล้วก็พัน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  เอาใส่ในภาชนะให้คนจับทีละใบทีละใบทีละใบ พอจับหมดแล้วก็ให้เอามาพืนดูเอามาแผ่ดู แผ่ไปแผ่มาของคนทุกคนเอามาเปิดดูไม่มีอะไรว่างไปหมดเลย แต่มาตกถึงนางคนนี้นางเรือนี้นางสุทัศนียานางนี้ชื่อว่านางที่น่าทัศนานางที่มีความงดงามน่าดู พอมาเปิดขึ้นก็กาลกินีทุกคนมองหน้ากันอย่างชงน เพราะมีความรักต่อนางมากศรัทธานาง คนเช่นนี้เป็นคนกาลกินีในโลกนี้จะหาคนดีที่ไหนได้มันไม่น่าเป็นอย่างนั้นทุกคนร้องกันเพื่อเลยไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรม ไม่ยุติธรรมเลย มาจับใหม่ดีกว่าไม่ยุติธรรม เพราะคนโดยสารทั้งหมดรักนาง บอกว่าไม่มีความยุติธรรม ก็เลยมาเขียนอีกเอามาเขียนอีก 1,000 ใบก็มาจับอีกจับอีกครั้งนี้ก็มาเปิดอีกก็มาถูกนางนั้นอย่างเก่ากาลกินีคนเดียว ก็พากันร้องอีกบอกว่าไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมมาเอาใหม่เขียนใหม่ทีนี้จับกันถึง7 ครั้ง เอาใหม่เอาวิธีใด เอาวิธีเดียวคือให้นางจับเป็นคนสุดท้าย ให้คนอื่นจับหมดให้มันเหลือใบเดียวเหลือใบเดียวไปจับสุดท้ายก็กาลกินีอย่างเก่า เป็นเหตุอัศจรรย์ ทุกคนอยากจะขอเปลี่ยนด้วยความรักนาง นางเป็นคนดีเป็นคนสุภาพเป็นคนอ่อนหวาน จึงบอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหม ขอเปลี่ยนได้ไหมขอตายแทนนางได้ไหมทุกคนขอเปลี่ยนด้วยความรักนักปราชญ์เหล่านั้นก็บอกว่า ถ้าเปลี่ยนแล้วเรือนี้ก็ไม่สามารถจะเดินทางไปได้ อันนี้มันเป็นที่วิบากที่กรรม ส่วนนายท้ายเรือเจ้าของเรือก็ ร้องไห้ออกมาบอกว่า ถึงแม้ผมจะรักภรรยาของผมเหมือนดวงตาเหมือนดวงใจ แต่ผมต้องรับผิดชอบต่อชีวิตผู้โดยสารตั้งพัน ผมจำเป็นจะต้องเอานางถ่วงน้ำ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน เมื่อตกลงกันอย่างนั้นเสียงร้องไห้ระงมไปทั้งเรือ ก็เอาเชือกมาผูกคอนาง แล้วก็เอาไหมา เอาน้ำใส่ในไหเอานางโยนลงไปในน้ำ แล้วไหนั้นเต็มน้ำก็ถ่วงนางจมทะเลตายลงไปในทะเล เรือนั้นก็เดินทางไปได้ไปถึงฝั่งปัตตนะ พอดีพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เดินทางมาถึง หมู่บ้านนั้นบ้านปาตลีที่ริมฝั่งปัตนะ คนทั้งหลายก็ไปกราบไปไหว้ไปอัศจรรย์ไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังเรื่องมหัศจรรย์อันนี้ให้ฟัง พระพุทธเจ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็เลยเล่าให้ฟังโอ้อย่าประหลาดใจเลย กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมของใครของมันนางได้เคยกระทำวิบากกรรมอันนี้มา เมื่อ บุพชาติก่อนมาแล้วได้กระทำบาปทำกรรมเอาไว้ ชีวิตของนางได้กระทำกรรมเช่นนี้ไว้นางตายอย่างนี้มาแล้ว500ชาติตายถ่วงน้ำอันนี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วก็จะจบกันเพราะอะไร พระพุทธเจ้าเล่าว่าเรื่องเคยมีมาแล้วเมื่อก่อนมีชาวนาสองผัวเมีย ผัวหนุ่มเมียสาวอยู่ที่ เมืองอุเชนีผัวหนุ่มเมียสาวกำลังรักกันพากันทำนา ผัวไปไถนาเมียไปส่งข้าวแต่ในบ้านนั้นมีสุนัขตัวผู้ตัวหนึ่งสุนัขตัวนั้นรักนายของมันมากนายสาวของมันไม่ไปไหนเป็นวันๆก็นั่งมองแต่นาย เขาเคลียได้อยู่ใกล้ได้เห็นได้ดมได้กระดิกหางกระดิกหูได้มองอยู่ใกล้ๆพอใจของมันมันมีความสุขแต่นางนั้นจะไปไหนก็ตามสุนัขตัวนั้นวิ่งตามจนเป็นเหตุให้คนหนุ่มๆหรือชาวบ้านบางคนพูดหยอกพูดเย้า พอเห็นหน้าเมียก็เห็นหน้าผัวเลยนะว่าอย่างนี้ก็พูดว่านางมีอะไรซัมซิ่งบางอย่างกับสุนัข นางก็เกิดความอับอายอยู่ในใจ ก็เลยทำวิธีนี้วันไหนไปส่งข้าวผัว หาบข้าวไปหาบอาหารไปสุนัขก็วิ่งตาม วางหาบข้าวก็ไม่คานใส่กลางหลังใส่หัว ตีหมาตัวนั้นวิ่งร้องเองเองเองไป พอตีวิ่งหนีแล้ว พอนายสาวเดินไปมันก็วิ่งตามหลังมาอย่างเก่าตี เรียกว่าหายบ่หนีตีบ่พายหายบ่เครียดตีจนจะตายก็ไม่หนีวันวันขอให้ได้นั่งใกล้ๆ ได้มองนายของมัน มันก็พอใจพอไปส่งข้าวกลับมามันก็วิ่งตามหลังมาทีนี้นางก็เลยมานึกขึ้นมาได้ว่าถ้าเราไม่ฆ่าสุนัขตัวนี้เราจะอยู่อย่างไม่มีความสุขไปไหนก็อับอายชาวบ้านก็เคราะหานินทา ว่ามีอะไรบางอย่างกับสุนัขตัวนี้ วันหนึ่งนางก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า ไปส่งข้าววันนี้จะต้องผูกคอมันถ่วงน้ำให้มันตายข้าวแต่ก่อนหม้อดินเขาเอาหม้อดินเขาใส่ข้าวใส่อาหารก็เอาเชือกผูกคอหม้อแล้วก็หาไปก็เรียกสุนัขไปด้วยจุปากเรียกมันเอาข้าวโยนให้มันมันก็ดีใจใหญ่เลย มันบอกว่าตั้งแต่เกิดมาวันนี้มีความสุขที่สุดถ้ามันจะพูดว่าวันนี้นายของเรารักเราเรียกเราเอาข้าวให้เรากินพูดจาไพเราะกับมันมันได้กินข้าวด้วยมันก็วิ่งตามไปมันก็ไปดมไปเลียไปหมอบลงข้างๆไปกระดิกหูไปกระดิกหางแสดงความจงรักภักดีพอไปส่งอาหารสามีที่ไถนาเสร็จก็กลับมา กลางทุ่มมาถึงฝั่งน้ำฝั่งห้วยนางก็นั่งลงเอามือล้วงเอาขี้โคลนใส่ไปในหม้อ จนเต็มหม้อแล้วก็เอาเชือกผูกคอหม้อดีๆแล้วก็จุปากเรียกสุนัขตัวนั้นมามันก็วิ่งมาหาด้วยความดีใจมามองลง มากระดิกหูมากระดิกหางแล้วก็เอาเชือกค่อยๆผูกคอมัน ในใจก็มึงทีนี้มึงกับกูไม่ต้องพบกันอีกผูกคอมันดีๆแล้วก็ กลิ้งหม้อลงไปในห้วยแล้วก็เอาไม้คาตีมันมันก็กระโดดด้วยความเจ็บกระโดดลงไปในน้ำแล้วก็ถูกหม้อดินกับน้ำนั้นถ่วงคอมันไปในน้ำมันก็ดิ้นสุดชีวิตในที่สุดมันก็ตาย ตายจมน้ำนางได้ฆ่าสุนัขตัวนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าภิกษุทั้งหลายสุนัขตัวนั้นเป็นสามีของเธอในชาติก่อน ด้วยจิตที่ผูกพัน เมื่อตายมาแล้วก็มาเกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้านนั้นนั่นก็คือเสน่หา เยื่อใยอย่าง สาเหตุที่จะเกิดให้คนเรารักกันมันมีสองอัน ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันเนนะหิเตนวาเอวันตังชยเตเปมังอุปลังวะหิ จะโททะเก การได้เคยอยู่ร่วมกันในชาติก่อนมาการได้อนุเคราะห์เจือจุนกันในชาตินี้เป็นเหตุให้คนเกิดความรักกันเหมือนดอกบัวดอกอุบลอุปลังวะยะโททะเกเหมือนดอกบัวกับตมกับโคลนเมื่อแผ่นดินแห้ง เมื่อแผ่นดินแห้งต้นบัวก็ตาย เมื่อฝนตกมามีน้ำดอกบัวก็ออกดอกออกใบขึ้นมาทันทีฉันใด คนเราเคยอยู่ด้วยกันมาชาติก่อนผัวเมียเหล่านี้ เห็นหน้าก็รักกันเลยไม่ต้องคุยกันมันก็รักกันเพราะมันเคยอยู่ด้วยกันมาหลายภพหลายชาติ สุนัขตัวนี้ก็เหมือนกันเคยเป็นสามีภรรยากับนางคนนี้ สุทัศนานี้แต่มาชาตินี้ด้วยบาปกันบางอย่าง ทำให้ วิญญาณนั้นได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถจะพูดภาษามนุษย์ได้ แต่ในใจยังรู้จักภาษาอยู่ สัตว์เลี้ยงในบ้านของเราบางทีมัน ก็จะมีชีวิตผูกพันกับเรา มันพูดภาษาเราไม่ได้มันอาจจะรู้คำพูดเราก็ได้ มันก็เลยบังเกิดในบ้านนั้นก็เลยตามภรรยาเก่าไปนั้นก็ไปได้อยู่ใกล้ๆก็เอา ทีนี้นางได้ฆ่าผัวของนางคือสุนัขแต่ชาตินั้นต่อมานางมาเกิดชาติใหม่ก็ถูกถ่วงน้ำตายด้วยกรรมนั้นถึง500ชาติ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายพระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังท่านจึงกล่าวว่ากรรมนี้ให้ผลไม่มีโมฆะ ใครทำดี ดีให้ผลใครทำชั่วชั่วให้ผลท่านทั้งหลายจงจำไว้ให้ดี สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือบาปท่านกล่าวว่ายิ่งโง่ ยิ่งกล้าทำความชั่ว อย่างองอาจ ยิ่งฉลาดยิ่งขี้ขลาดทำความเลวทราม จำไว้ ยิ่งโง่ยิ่งกล้าทำความชั่วได้อย่างร้ายกาจ ยิ่งฉลาดยิ่งขี้ขลาดทำความเลวทราม เห็นไหมมันโง่ขนาดไหนข่มขืนลูกจนตาย มีลูกออกมาแล้วก็ ลูกเหยียบท้องลูกให้ลูกคลอดแล้วก็เอาเด็กใส่ผ้าไปฝังดิบ เมื่อวานซืนนี้อ่านหนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้มันโง่ขนาดนั้นแล้วมันทำชั่วได้ร้ายกาจขนาดนั้น พวกเราควรกลัวที่สุดคือกลัวบาป